สายเฟซอซีเมลันคลิปนี้ ep ที่17ครับผมก่อนอื่นเลยครุณพู้ชมครับเข้ามาดูทีมกันก่อนครับผมนะตอนนี้หน้าตาทีมเนี่ยประมาณนี้ครับผมมูลค่าอยู่ที่ประมาณ8ล้านล้านครับคือเรีเยกได้ว่าเราเพิ่งสั่งเวยแบบหลายๆตัวจากคลิปที่แล้วไปครับ เพื่อจะเสริมโรโนโดอาร์นตัวนี้ครับถามว่าเก่งไหมนะครับหลายคนชอบถามผมในซีว่าเฮ้ยมีประมาณ5-6ล้านเนี่ยซื้ออะไรดีผมแนะนําถ้าเอาเก่งเนี่ยไปเชฟเชนโก้ครับจากประสบการณ์ที่แบบเล่นบวก1นบวกสมาผมรู้สึกว่าเชฟเนี่ยน่าจะเก่งกว่าพอสมควรครับ แต่ตัวนี้มันคือลาสอสของเราเพราะฉะนั้นผมไม่เสียเรียดคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็ผมนะว่าเราเสริมไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราต้องสั่งเวยไปหลายชีวิตมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเสริมตำแอย่างที่มันพอเล่นได้ก่อนครับอาจจะไม่ใช่ตัวหลักๆอย่างเช่นบวก8อะไรเนงะี้ยผมจะเสริมไม่ทีมมันเล่นได้ก่อนอาจจะแบบคล้คาคลาเป็นบวก5นะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็ผมนะสำหรับจกรยามล่าสุดครับผมที่ผมจะมาแนะนําให้คุณผู้ชมไปเล่นครับผมก็คือช่วงสงการนะทุกคนครับที่กำลังจะถึงเนะี้ย มันมีกิจกรรมให้เราเล่นชนะ1เกมเนี่ยจะได้กล่องสีเขียวครับในกล่องก็จะแบบมีไอ้พวกเงินในพวกการ์ดอะไรเงี้ยชนะครบ3เกมเนี่ยจะได้กล่องสีฟ้านั่นเป็นสาเหตุที่เราจะต้องเสริมทับผมจะได้ไปลงแรงแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยแลงไอดีนี้แทบจะยังไม่ได้ไต่เลยครับเงินเริ่มต้นเราเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีครับผมเระมีทั้งหมด 400M นะครับคือเรียกได้ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวในการเสริมนะฮะคุณผู้ชมครับมาคุปชมคลิปนี้ผมดองมาประมาณ10วัน นะครับแล้วก็ SVP ปัจจุบันเนี่ยใกล้จะหมดแล้วครับถึงจะมีไอตัวพาร์ทฟรีมาแจกเพิ่มอีก3วันก็ตามคุณผู้ชมนะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่าครับผมหลังๆเนี่ยเริ่มออกยากขึ้นแล้วนะอู้คูปองให้มารุนรัวครับคุณผู้ชม SVP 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 ไม่ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวรับของมาเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดู SVP นั่นครับปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณเท่านี้เลยครับอันนี้คือตีไปไป2วันนะฮะสองสี่หก 7 8 9แล้วก็ตรงนี้รวมเป็นประมาณ10วันนะก็ภาวานาะให้มันมีตัวอื่นๆมาแจกเพิ่ม,เต,มเติมฮะสำหรับสายฟรีของเราครับหรือว่าไอ้กล่องที่เราลุ้นเนี่ยเหมือนจะมีลุ้น s v p ด้วยครับเพราะฉันก็อาจจะไปอยู่ที่ดวงนะวันที่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้เปิดให้ผู้ชมดูหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะผ,ผู้ชมครับขอช่างใจก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเก็บไว้อีกประมาณสักนู่นนะ่ะสัก10วันอะไรเงี้ยอาจจะได้มาเปิดตรงนู้นเพราะว่าตอนนี้ s v p ียังไม่หมดนะครับอ่ะหลกัหลกๆได้ตังมาพันสี่ครับได้4ชิ้นครับ มี2,005มี2,000โอเคหลกัหลกๆให้ตังเยอะนะทุกคนยับสลับไปพวกไอตัวลอตเตอรีนะ่เนี่ยมาดู B p ก่อนครับผมนะผมไม่แน่ใจว่า BP ได้มาเท่าไหร่ครับมาลองรวมๆดูฮะจะได้รู้ว่างบเสริมเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะทุกคนครับเราขาด4ตํตำแหน่งเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเฉลี่ยกันหน่อยนะฮะทุกคนครับมาตอนด้่ความที่สั่งเบยตัวดอ้วนไปนั่นแหละแต่คือการสั่งเบยครั้งนั้นผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะตอนนี้ราคาดอ้วนเนี่ยหกล้านล้านเกือบจะเจ็นล้านล้าน มาทุกคนครับผมรู้สึกว่าสายฟรีเราเริ่มจะอยู่ยากแล้วนะพึ่งทาคลิปบ่นๆไปคลิปล่าสุดครับผมตอนนี้เก็จกรรมสายฟรีมาแล้วครับร่วมถึงแบชชัพาร์ทด้วยนะฮะด้วยครับตอนนี้ก็มาเรียบร้อยนะแต่เราไม่ได้เติมอยู่แล้วทุกคนครับนะตรงนี้88ชิ้นครับสรับการที่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับผมไปครับชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยแล้วกันเนี่ยผมนใครที่แบบชื่นชอบการทาทีมอะเงี้ยตอนนี้ EP 16เหลืออยู่ประมาณ14 EP ในการเก็บให้ทีมครบ10ล้าน เป้าหมายของไอดีนี้ทุกคนครับตอนแรกเนี่ยเราหวังประมาณสัก5-6ล้านตอนนี้ขอตั้งเป้าไว้ที่10ล้านล้านแล้วกันนะจะได้แบบยาว,ยาวๆหน่อย <No. S 1> หลักหมื่นไม่มีครับโอ้โหทำไมผมรู้สึกว่าของมันมันได้น้อยกว่าเดิมเยอะวะคนดูหรือว่าหลังๆเนี่ยมันให้เป็นไอ้พวกเอ็มล้วนเยอะขึ้นหรือเปล่าเราช่วงนี้คือราคามันขึ้นไงนักเตะนะมาดูตรงนี้ก่อนครับไม่ไฟบวกหโรบินฟันดี้สามหมื่นครับ แต่แพงตัวเดียวเลยครับตอนนี้ราคานักเต่เนี่ยเรียกได้ว่าพุ่งขึ้นไป2เด้งครับอย่างโรเบิร์ตฟานเพอร์ซี่ครับดูแฮงครับเนี่ยจาก2 0,000ครับเนี่ยถ้าผมขายสูงเนี่ยสามหมื่นเก้าเกือบสี่หมื่นนะครับคือราคามันพุ่งแบบ2เท่าจริงๆอ่ะคนดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันพุ่งเพราะว่าอะไรเพราะเงินเฟ้อหรืออะไรยังไงไงผมก็ไม่แน่ใจครับแต่บอกได้เลยว่าสายฟีเนี่ยชิปหายเลยครับใครที่ถือเอ็มล่าสุดแล้วยังไม่ได้ชอปปิ้งนะขาดทุนผมบอกตรงนี้เลยว่าขาดทุนแน่นอนทุกคนครับตอนนี้คือ เรียกได้ว่าไปไกลจัดๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองขายดูครับทำไมจิ้มเลขไม่ได้ได้แล้วขายไปครับ6ก0 0เอ็มครับผมแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวโยนราคาปกติก็ได้ครับถ้าไม่ออกเนี่ยผมมาดูราคาตําก็ได้นะครับจะได้ตรงนี้อีกประมาณ70,000เอ็มครับหลักๆเราจะได้ประมาณ30 0 0 0 0 300,000เอ็มสำหรับ4ตํตำแหน่งถ้าเป็นมอก่อนผมก็คงแบบเซื้อแบบไอ้พวกแบก็คไอ้พวกปีกอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตังค์พอนะ แต่ตอนนี้เราต้องเอาทีมเราไปลงแดงเว้ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น3แสนที่เรากำลังจะมีเนะี่ยต้องคระให้ได้4ตำแหน่งคุณผู้ชมครับ few moments later. ตัวแรกที่ผมนึกออกแน่นอนก็ผมนะแฟงไรากาศนะครับแฟงไรากาศเนี่ยผมนึกถึงไอ้พวกปี HG ไอ้พวกอา n ผมว่าปีเหล่านี้น่าจะเก่งครับหูแล้ว70,000นะจาก30,000สู่70,000คนดูหรือเราเอาแค่ปีนี้ดีครับเนะี่ย2 7อะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ผมจะได้ไปช่างใจว่าเฮ้ยตัวไหนมันกากอะไรเงี้ยค่อยมาเปลี่ยนตัวนั้นก่อนก็ได้ผมว่าเราจะใช้แบบยาวๆดีอะถ้าใช้ยาวๆผมว่าปีนี้เวิร์กผมว่าเราใช้ยาวๆดีกว่าทั้งนั้นเดี๋ยวผมตั้งรับสักประมาณหกหมื่นห้าพันละกันคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว,ว่าแบบรอสักครึ่งชั่วโมงก็ยังไงเราต้องรอตั้งแต่ขายออกอยู่ละถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมมาดึงราคาดีนะครับหกหมื่นห้าพันคุณผู้ชมซื้อมาสาหรับแฟรนรายการครับส่วนกางร,รับอีกหนึ่ เสียงกันแหละเดี๋ยวเราใช้เป็นปีเจอ์นี่แมนนะครับอันนี้คือเก่งเลยครับว่าราคาอูกครับราคาตับด้วยดึงมานะครับต่อไปแบ็คขวาก่อนแล้วกันครับแบ็คขวาผมจะเอาเป็น forensy แล้วกันคนดูอ่ะสามหมื่นหกพันไปเลยครับราคาสูงตัวนี้หาย,ยากครับแล้วก็ตังค์น่าจะเหลือครับคนดูเพราะฉันก็มาเตโอก็ได้วะ <c oughs> เตโอก็เตโอวะคุณผู้ชมอ่าเราตรงนี้ครับได้รับตังมารับเลยครับฟุฟองไม่ต้องใช้แพงไหมผมว่าแพงอยู่แต่ก็น่าจะใช้ได้ยาวๆครับสำหรับบุกหกครับราคาต่ําด้วยครับเอามาเรียบร้อยครับตังเสร็จอย่าท่ากับว่าผมรับไอ้พวกนี้ผมน่าจะเหลือสักประมาณแสนห้านะครับเดี๋ยวเราเก็บสลับคลิปต่อไปอะไรเงี้ยคลิปต่อไปเราอาจจะมาเสิร์ฟแบบคาราเบียเฮ้ยอันที่จริงแบ็คเนี่ยคาราเบียสองแสนเนี่ยเราซื้อได้นะเนี่ย โอ้แล้วขายก็ยังเยอะเดี๋ยวนะซื้อยังยังรับเดี๋ยวอ,ออกมาก่อนครับเดี๋ยวผมใช้คาราเบียบวกแก่อนแล้วกนะันเพราะคอเรนซีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเป็นกลางร,รับคุณผู้ชมเดี๋ยวรับมาก่อนครับจะได้ไม่สอบสนไว้คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีประมาณแสนแสนสองอาะกลมกลมแสนสามลนครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขายออกประมาณแสนหกแสนเจ็ดอาจจะได้นะครับผมดูจากคิวคาราเบียที่เขาขายกันเนี่ยโอ้โหสี่ห้าคิวถ้าผมตั้งต่ำมีโอกาสได้สูงมาก พอดูจาก,กราฟที่ขายออกนี่คือ182แนะคนดูนั่นคือราคานี้นะนะครับพะฉั้นเดี๋ยวรอทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาตั้งรับตังคารเบียแล้วกัน A later few moments later. เดี๋ยวเรามาลองรับตังค์ดูครับจะได้รู้ว่าตังค์เราพอตั้งหรือเปล่ารครับแล้วก็แฟงไรกะตอนนี้ได้เรียบร้อย6 5 0 0 0่าเดมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรับมาก่อนจมวันคลิปแล้วโอเคเรียบร้อยทุกคนครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ทุกคนครับมาดูกันว่าถึงห,ร,หรือเปล่าโรบินฟานเดอร์ซี่3 0 0 0 0ผมขอใช้10%นะครับ ในส่วนของคุณเนอร์หรือว่าตัวอื่นเดี๋ยวรับเลยครับจะได้ตรงนี้สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสามทำไมไม่สี่สิบสี่วะอ่าโอเคคุณผู้ครับเดี๋ยวรับมานะครับเรียบร้อยเราได้ตั้งมาแสนเจ็ดเหรอไม่พอวะคนดูคือถ้าตั้งต่ำเนี่ยผมว่าโอกาสได้เนี่ยสูงมากดูจากตรงนี้ได้เลยครับคนตั้งขายแบบเยอะมากๆคุณผู้ชมครับอาจจะต้องไปหาตังมาอีกประมาณสักเจ็ดพันแปดพันอะไรเงี้ยถ้ากับว่าหาได้ผมคิดว่าน่าจะได้รับสลหรับคาราเบียครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่สั่งเบยแล้วนะคุณผู้ชมเออเดี๋ยวไปสั่งวงสั่งเบย์ตัวอื่นไม่ได้ไม่ได้นะคุณผู้ชมครับไม่ไปยอมโอ้โหไม่ไปยองราคาบัดนะครับแล้วก็ที่จริงผมมีสตาร์พอยต์เหลือประมาณ20,000ไว้แต่ผมอยากจะเก็บซื้อแพ็ค5้า0 0่นมากกว่านะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะได้ไอ้พวก s v p ด้วยนะผมแบบไม่อยากมาใช้แบบระหว่างทางอะไรเงี้ยคืออยากให้ตัวคาราเบียเรายังใช้แบบบวก7บวก5ไปก่อนอย่างเงี้ยไม่ก็รอพวกนี้ขายออกครับโอ้แต่เกรงว่าจะไม่ได้ ไม่ถึงว่ะคนดูมผมไปลุยแลกมาเรียบร้อยทุกคนครับได้กล่องมาแล้วทั้งกล่องฟ้าแล้วก็กล่องเขียวครับแต่บอกก่อนนะว่าผมไม่ได้คาราบียนะทุกคนครับแต่เงินตอนนี้เราเหลือประมาณแสนสี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมไปซื้อใครมาคุณผู้ชมครับอ่ะด้วยความที่ประเด็นคือมันกาลังจะลีไว้ทุกคนครับไม่ใช่แบบรีแลกหรืออะไรนะมันกําลังจะรีวันแลวคือผมยังไม่ได้ทํากิจไอ้นี่เลยนะครับอ่ะปัจจุบันก็ไต่ขึ้นมาที่เวโอคาร์ดสามคุณผู้ชมเชื่อไหมเป็นการเล่นเวโคาร์ดแต่เจอชา n g เ r นเจอร์ ผมโคตรงงกับระบบจับคู่ฮะอันที่จริงชาร์เดเจอร์สเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นคุณผู้ชมครับแต่ในความที่ผมเหลือประมาณไม่ถึงชั่วโมงแล้วผมต้องรีบเล่นอะไรเงี้ยคือแบบเหนื่อยอะเสมอไปสอเกมมั้งคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ได้มาเรียบร้อยครับหมดกว่าจะชนะ3เกมก็โอ้โหเกือบชั่วโมงครับถ้าเกิดว่าดูเวลาตรงนี้นะมันน่าจะดูได้ปะ่ะคุณผู้ชมอ่าเนี่ยเหลืออีก23นาทีโคตรงงกับระบบจับคู่เกมเลยเว้ยผมเจอชาร์เดเจอร์ตั้งแต่เกมคัทอะยันเกมขึ้นเวนอร์ แปลกเหมือนกันนะครับนะครับล่าสุดเนี่ยผมไปซื้อตัวคาฟูมาเล่นก่อนเพราะอย่างที่บอกเวลาเรามีค่อนข้างจํากัดนะครับก็เลยตัดใจเออเอาคาฟูก็คาฟูอะไรเงี้ยตอนแรกคิดอยู่ว่าจะไม่เล่นดีไหมแต่ผมว่าเล่นเถอะนะครับก็เลยไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันคุณผู้ชมครับดีสุดของกล่องสีฟ้าเนี่ยจะเป็นการ์ดซีซีเ n จีอาร์เทนเอลเอ็นเป็นการันตีบวกแปดครับแต่คือต่ำที่สุดคุณผู้ชมเห็นไหมครับห้าพันเอ็มคุณผู้ชมว่าเราจะรอดไหมส่วนกล่องเขียวเนี่ยดีสุดก็คือห้าแสนเอ็มย็ดเข้ เอ้แต่ตัวนี้ดีหน่อยครับมีแบบเงิน s v p แล้วก็คูปองแต่ตามสุดก็เป็น 5,000m เเหมือนเดิมนะครับอมาเดี๋ยวเราจะเปิดกับลอตเตอรี่ตัวนี้ด้วยครับผู้ชมมาดูครับจะได้ตังค์ไปแบบเพิ่มเติมกี่เอ็มผู้ชมปุ้งมาการ์ดโอ้โหกับ 5,000m สองอันไม่ต้องสืบตัวเนี้ยจากไอ้กล่องลูกบอลดำๆแน่นอนนะส่วนกล่องฟ้ากับกล่องเขียว5,000 5,000ครับชีวิต แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยราคามันขึ้นด้วยนะสำหรับคาราเบียผมก็เลยแบบไม่รอนะแต่บางคนเอ้ยสี่ห้าพันเองอะไรเงี้ยผมไม่รอเพราะรา,าคามันขึ้นด้วยนะครับปัจจุบันราคาของคาราเบียเนี่ยขึ้นไปที่ประมาณล้านเก้าไม่ใช่ล้านเก้าแสนเก้านะครับตอนแรกคือต่ำที่แสนแปดใช่ไหมครับตอนที่เราดูเนะี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือแสนเก้าขึ้นมาแล้วผมเลยคิดว่าเอองั้นก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นคลิปต่อไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็ถือว่ามาเสริมตัวที่แบบพอใช้งานได้ พอจะไปดูแแรงได้ครับพอจะแบบฟัดพอเวี่ยงในตัวบวกแปดได้ก็คือตามนี้นะครับตัวฟรีเดี๋ยวใช้ไปก่อนฮะสำหรับเปาโรมมลดินี่ครับยังไงเดี๋ยวผมจะไล่เก็บให้หมดจะกลายเป็นฟูลบวกแปดยกเว้นอานายครับไม่ก็ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนอานายเนี่ยเป็นอังเรเชฟเชนโก้ก็ได้เพราะผมรู้สึกว่าอานายมันไม่ได้โกงขนาดนั้นถ้าเป็นบวกห อันนั้นสำหรับผมเนี่ยต้องบวก3แต่อะไลนเราไม่มีแน่นอนทุกคนครับเพราะเราเป็นสายฟรีเว้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปช่างใจดูแต่ขอเล่นไปก่อนนุกคนครับเอาเซตนีไ้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่างใจเสร็จไม่ก็รอแบบท้ายๆซีรีส์อาจจะโยกเป็นอังเดรเชฟเชนโกนะครับคลิปนี้ชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามช anel NAC TV ครับผมนะเดี๋ยวผู้ชมจะได้รับชมไฮไลท์ตอนที่ผมไปไต้แมานี่แหละทุกคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้นหน่อยแล้วกัน You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause that's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all vision. Cause you hold the power, are never going you make it. There's no way that you make it And maybe you can make it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Oh, will you fucking fight back? i You're not that great, man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts They are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth. Before I do, more we'll speak out. It's about to heads Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are <laughs> you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?